ดีครับคุณป้าสวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ลายแปลงเพชร
อ๋อวันนี้คุณป้าเดินทางมาร่วมประชุม
จ้ะ
กับผลิตภัณฑ์คอนโทรลที่บ้านคุณดานะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณป้า เจ็บป่วยเป็นอะไรฮะก่อนหน้านี้
ก่อนเป็นมะเร็งโพรงมดลูกอ่ะ
เป็นมะเร็งที่โพรงมดลูกกี่ปีมาแล้วครับ
ตั้งแต่50
ปี 2550 นะครับแล้วหายไปแล้วเหรอฮะ
ก็ไป ราชวิถีหมอเขาไม่นัดแล้วนะบอกว่าไม่มีแล้ว
โอ้เลยฮะอ๋อไปตรวจแล้วไม่เจอแล้วนะครับแล้วล่าสุดนี่เห็นทราบว่าไปเจ็บป่วยอะไรมาอีกอะที่คอ
ก็ที่คอมัน
นะฮะ
จะเป็นก้อนขึ้นมาอีก
อ๋อเป็น
แล้วไปเช็คอีก
แล้วฮะ เป็นก้อนอะไรขึ้นมาฮะหมอว่า
เช็คที่ ก้อน หมอก็สงสัยว่าจะเป็นเนื้อร้ายอีกขึ้นมาอีกใช่ไหมมะเร็งจะเป็นขึ้นมาอีก
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ที่ก็เลยเจาะเอาเนื้อไปเช็คดูที
อ๋อครับ
บอกว่า ไปเช็คแล้วตรวจผลแล้วว่าไม่มีนะป้าเนื้อร้ายไม่มี
แล้วมันบวมขึ้นมายังไงฮะ
มันก็บวมขึ้นมาอีก
เหรอครับ
แล้วหมอนัดให้ไปเจาะอีก
อ๋อฮะ
ไปเจาะเอาคราวนี้ต้องเอาเจาะเยอะต้องวางยาสลบป้าก็เลยไม่สะดว
ไม่อยากเจาะ
กไปเพราะว่าตอนนั้นกำลังทำนา
โอ้ เหรอฮะ
ก็เลยเจอนี่แหละลองไปเอายามากิน
เจอคุณดาเนี่ยนะฮะ
เอายามากินกระปุก
อ๋อเจอพี่ดา เอาตัวคอนโทรลซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยตัวไหนไปฮะมีอยู่สองตัว
นี่แหละ กระปุกเนี่ย
อ๋อเป็นแคปซูลเนี่ยเหรอฮะ
แคปซูลนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวผมซูมเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์นิดหนึ่ง ตัวนี้นะ
จ้ะ
ทานไปนานไหมฮะ
กระปุก
ทานไปหนึ่งกระปุกทานวันละกี่เวลาครับ
3 เวลา
วันละ
3 เวลาเวลาละ2
สามเวลา
เม็ดด้วย
เวลาละสองแคปซูลอ๋อทานไปกี่วันฮะที่มันเริ่ม
กี่วันไม่รู้ไม่ได้นับมันหมดกระปุกแล้วก็
อ๋อหมดกระปุกซึ่งมันมีอยู่50แคปซูลนะก็ตกประมาณสัก10กว่าวัน
นั่นแหละ
10กว่าวันนะครับ แล้วแรกๆกี่วันฮะมันไม่มีอาการปวดเลยฮะทานแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่
อาการปวดมันจะคัน
คันบริเวณที่เป็นก้อนเนื้อตรงนี้นะ
แล้ว เนี่ย คันแล้วมันก็แดง
แดงขึ้นมาบวมตุ่ยเลยเห็นพอดีว่าไม่ได้ถ่ายภาพเบื้องต้นว่ามันบวมใหญ่กว่านี้เหรอฮะ
เนื้อแดง มันแดงขึ้นแล้วมันก็คันแต่ตอนที่กินยาแล้วไม่รู้สึกคันนะ
อ๋ออาการคันไม่มี
ไม่ค่อยจะมีแล้วอะ รู้สึกว่าไม่จะมีแล้ว
อ๋อ แล้วไม่ได้ทานต่อเลยฮะ
จะทานต่อสิเนี้ย
อ๋อก็เลยมาอ๋อครับวันนี้ก็เลยมาติดใจคนขาย
มาเนี้ย
ติดใจคนแนะนำ <laughs> ก็แสดงว่าเป็นบุพเพสันนิวาสกันนะครับ
พี่ชาย <laughs>
ก็คุณป้าเป็นยังไงฮะอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับคนที่เขากำลังชมคุณป้าอยู่ว่ายังไงดี ถ้าเขามีอาการอย่างอาจจะอาการอย่างคุณป้าเนี่ย
ก็อยากให้
แล้วไปตรวจ
เขาติด
ครับ
เนี่ยกินไปนะรู้สึกดี
โอ้ตัว
ใครเป็นแล้วก็กินไปเถอะจะรู้สึกดีกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ เหรอฮะ
เนี่ย
คุณป้ายังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นอาหารหรือยา
ก็เป็นอาหาร
ไม่รู้ละกินแล้วให้ฉันดีไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่
<laughs> ครับ ก็ขอวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณป้ามากนะครับ อุตส่าห์ให้คำ
จ้า
อธิบายเกี่ยวกับการอาการต่างๆนะครับ ก็วันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าดีจ้า เก่ง